โอเคสวัสดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการตรึงค่าพิกัดรูปภาพนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยในตัว QGIS เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาทาง layer ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า GeoReferencer แต่ทีเนี้ยตัวที่ผมจะมาทำคลิปในวันนี้นะครับ มันเป็นปลั๊กอินนะครับ ซึ่งมันชื่อว่า Freehand Raster GeoReferencer นะครับ ก็ให้กดมาที่ปลั๊กอินแล้วก็คลิกตรงทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ Freehand มันก็จะขึ้นปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรา install นะครับ โอเค install เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในส่วนของเอ่อ toolbar ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะเลื่อนลงมาก็ได้นะครับ ให้มันใช้ง่าย ทีนี้ภาพนะครับที่เรามีเนี่ยที่เป็น JPEG หรือ พี เอ็น จี อะไรก็ตามแต่นะครับ ภาพเหล่านี้มันจะยังไม่ถูกตรึงค่าพิกัดเข้าไปในภาพนะ เพราะฉะนั้นเรานำมาเปิดบน QGIS เนี่ย มันก็จะไม่ซ้อนทับกันอย่างพอดีนะครับ ตัวปลั๊กอินตัวเนี้ยก็ให้เรากด add ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเพิ่มรูปภาพเข้ามา กด Open นะครับ Add New มันก็จะปรากฏบนหน้า Map View ให้เราเลยนะครับ ซึ่งมันก็สะดวกมากๆนะครับ ส่วนวิธีในการตรึงนะครับ ผมจะไล่ไปแต่ละปุ่มเลยแล้วกัน เริ่มจากตัว เอ็ม โอ นะครับ ก็คือการ move การขยับก็ให้เราคลิกค้างนะครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ ประมาณนี้ ส่วน อาร์ โอ ก็คือการหมุนนะครับ เป็นการ rotate คลิกซ้ายค้างเหมือนกัน อยากหมุนจุดไหนก็ให้ไปคลิกตรงนั้นนะครับ หรือจะกรอกเป็นตัวเลของศาตรงนี้ก็ได้ หมุน สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา เอส ซี ตรงนี้ก็คือเป็นการย่อขยายมาตราส่วนของตัวรูปภาพนะครับ ก็คลิกซ้ายค้างเหมือนกันนะครับ เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ประมาณไหนก็เอาตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้มันตรงกับตัวพื้นที่จริงนะครับ base map ข้างหลังด้วยนะครับ ทีนี้ เอ ดี เจ ก็คือการย่อขยายปรับด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านบน สมมติด้านบนก็คลิกซ้ายค้างนะครับ ลากเมาส์ไปมา ด้านข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสี่มุมนะครับ สี่ด้าน แล้วก็ ทู พี ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปรับเลื่อนรูปภาพ แต่ว่าต้องคลิกจากสองจุดนะครับ ก็คือคลิกซ้ายหนึ่งจุด แล้วก็คลิกซ้ายค้างอีกหนึ่งจุด มันก็จะปรับเป็นองศาให้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา T ลบ T บวกก็คือค่าความโปร่งแสงนะครับ T ลบก็คือมันจะยิ่งทึบนะครับ T บวกก็คือมันจะยิ่งโปร่งแสงมาก นะครับ มันก็จะทำให้ง่ายในการตรึงนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตัวขอบเขตข้างหลัง กับตัวภาพที่เรามาเนี่ยมันพอดีกันหรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นการ Export ไฟล์เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กด เเลือก โฟลเดอร์ปลายทางปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่ม undo หรือว่า ย้อนกลับนะครับ เช่นอาจจะเผลอไป นะครับกดย้อนกลับมันก็จะกลับไป step ก่อนหน้านะครับ ซึ่งผมก็ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองตรึงให้ดูนะครับ ก็อาจจะไปไวๆหน่อย อ่ะโอเค ผมคิดว่าผมพอใจแล้ว แล้วก็มันค่อนข้างที่จะตรงกับ ในตัวของ หลังคาบ้านแล้วนะครับ ใน base map ซึ่ง โปรเจกต์นี้ที่ผมต้องการจะทำก็คือเป็นในแค่นี้นะครับ ส่วนนี้เราเอาแค่นี้ให้ตรงก็พอนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ export raster with world file กด เลือก โฟลเดอร์ปลายทางนะครับ แล้วก็ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ปกตินะครับ สกุลที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ geotiff เนี่ยนะครับ ซึ่งภาพที่เป็น output เนี่ยมันจะถูก ฝังพิกัดให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราเซฟแล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดภาพขึ้นมาเนี่ยก็ ให้เข้า Data Source Manager ตรงนี้หรือว่าจะคลิกลากเข้ามาหน้าเว็บ Map View ก็ได้ นะครับ ก็มาในส่วนของ Raster นะครับ ก็เลือกภาพที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ Open Add เข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าภาพที่เราตรึงเนี่ยมัน ทับซ้อนพอดีกับ Base Map ข้างหลังที่ผมใช้เป็นของ Google Satellite นะครับ ทีนี้วิธีปรับ ความโปร่งแสงก็ให้ดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกขวา Property ก็ได้นะครับ เลือกเมนู Transparency นะครับ แล้วก็มาปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราจะเอามากน้อยนะครับ อ่าทีนี้ก็จะสังเกตว่าตัวแปลงที่ดินเนี่ยมันก็ พอดีเป๊ะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่มันก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ตรงอยู่นะครับ ซึ่งปลั๊กอินตัวนี้ก็ใช้งานง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบหรือสนใจก็ลองไปโหลดมาใช้งานดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ